จะคว้ากล้องมาถ่ายสัตว์โลกน่ารักนะ หย่อนเหยื่อไว้ในน้ำดูดิ แม่งกูตีมาทั้งวันไม่กิน ยืนเหน็บจักรแล้เอาเบ็ดเหน็บจักรแล้อยู่เสือกมากิน แต่ตัวที่จะถ่ายจริงๆมันคือตัว อะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวคุณช่อนขึ้นมาก่อนนะคุณช่อน แหมกูเลยเจ็บใจมึงจริงๆเลยยืนเหน็บจักรแล้อยู่มึงเสือกมากิน กูลากมาทั้งวันมึงไม่กิน นี่ เรามาดูกันดีกว่าสัตว์โลกน่ารักเราคืออะไร กูก็กลัวด้วยความจริงอะ ไปไหนแล้วล่ะ ไอ้ที่น่ากลัวที่สุดคือมองตัวไหมเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยเหี้ยขนลุกยันหัวเลยใครเห็นบ้างครับเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยเหี้ย ขนลุกยันหัวเลยใครเห็นบ้างครับ โอ้กูจะรั่วนั่งตกมาตั้งนานมึงอยู่ข้างๆกูหรือเปล่าเนี่ย กูไปแล้ว กูไม่อยู่กับพวกมึงแล้ว เอ้ย โอ้ยจิ้งเหลนมึงอย่าเพิ่งวิ่งตอนนี้ดิ กูจะรั่วอยู่เนี่ย